ผ้าผเวทผืนเก่ากว่า100 ปีสื่อเรื่องราวพระชาติสุดท้ายแห่งการบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรถูกแห่ไปรอบศาลาธรรมวัดหอไตรโดยศรัทธาของชาวผู้ไทยบ้านเหล่าใหญ่เป็นสัญลักษณ์ในงานบุญผเวทที่ปฏิบัติสืบต่อกันไม่เคยขาด ขบวนศรัทธายังมาจากการบอกบุญพี่น้องในหมู่บ้านและต่างถิ่นช่วยการจัดหาปัจจัยเครื่องใช้จำเป็นเช่นหมอนลายขิดผ้าห่มเสื้อผ้ารวมเป็นกองบุญใหญ่ของเครือญาติเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับแทนความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ
ว่ากองบุญนี่ก็เพื่อจะได้ให้มีส่วนร่วมอีกอย่าง ทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่บ้าน ญาติพี่น้องได้มารวมกันญาติพี่น้องทั้งหลายที่แยกย้ายกันไปอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือแม้กระทั่งต่างประเทศ ก็ต้องมาเพราะอะไรเพราะให้เกิดความรักสามัคคีกัน
แล้วก็จังได้ แพร่พี่น้องหลายคนมาแล้วหลายคนมาแล้วก็ความพาเดียว หุ้มหมอนได้ผ้าได้แพร่ได้หมอนทุกสิ่งทุกอย่างมาหุ้มแล้วก็ เป็นสถานวัดนึกอันเดียวเพิ่นว่า
งานบุญเดือนสี่ของชาวบ้านผู้ใดที่บ้านเหล่าใหญ่ปีนี้ต้องถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันนานนับเดือนค่ะ คนอีสานก็จะเรียกว่าการโฮมบุญนะคะ อย่างการตกแต่งด้วยธงทิวบอกที่มาของผ้าลายขีดอุทิศให้กับผู้ล่วงลับรวมถึงการทำเครื่องร้อยเครื่องพันอย่างเช่นบันไดสวรรค์แบบนี้รวมถึงใยแมงมุมที่สื่อถึงพระเวสสันดรในบุญพเวทค่ะ
เชื่อกันว่าหากฟังเทศมหาชาติจบครบ 13 กันในวันเดียวจะได้รับอานิสงส์มากท่ามกลางบรรยากาศป่าวงกตจำลองสถานปฏิบัติธรรมของพระเวสสันดรบนศาลาวัดตกแต่งธรรมาสน์ด้วยเครื่องบูชาในงานบุญพเวทเช่นธงช่อธงชัยกระยองใส่ดอกไม้พวงระยะดอกไม้ป่าตลอดจนใยแมงมุมและบันไดสวรรค์สื่อถึงธรรมขั้นสูงและบารมีของพระเวสสันดรล้วนเกิดจากความร่วมมือของชาวบ้านที่ตั้งใจสืบทอดงานบุญ
โอ้ไม่ลำบากหรอกเพราะว่าเต็มใจทำแล้ว
ไม่ลำบาก สนุกสนานค่ะได้ทำแล้วก็ดีใจพร้อมมันไปว่าได้ทำบุญแล้ววัน
สนุกสนาน เฮาเอ็ดบุญเนาะ เฮาเอ็ดบุญถ้าเราทำแล้วมันก็เกิดสิริมงคลมันก็กันเพศกันภัยได้
เมืองภูไทยนี่ เขามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า คนที่ได้ร่วมทำบุญพระเวทนี่ จะได้อานิสงส์มาก แถวนี้ซึ่งว่ามันเป็น ถิ่นผู้ไทยที่อนุรักษ์ประเพณีมาก ยังถืออย่างว่าถือว่าเข้มแข็ง เข้มแข็งเพราะวันพระบุรุษของเราถือ แล้วก็ปฏิบัติลูกหลานก็จะปฏิบัติต่อไป
กว่า 200 ปีที่ชาวผู้ไทยมาอาศัยภาคอีสานสันนิษฐานถิ่นเดิมอาศัยอยู่ทางจีนตอนใต้จนถึงวันนี้ยังสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับศาสนาได้อย่างเข้มแข็งและจัดกิจกรรมสานเครือญาติชาติพันธุ์ผู้ไทยทั้งในลาวเวียดนามรวมถึงอีกหลายแห่งและมีการแต่งกายเป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกับชาวบ้านเหล่าใหญ่ที่ยังวิถีผู้ไทยและอาศัยงานบุญผเวทร้อยใจคนในชุมชน น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน